สวัสดีครับ วัดเองนะครับอ่าหลังจากไม่ได้เจอหน้ากันมานานเลยนะ ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนสักพักหนึ่งก็ทริปนี้ก็จะพาไปเที่ยวกันที่จังหวัดลพบุรีนะครับ จุดหมายของเราก็คือเขื่อนป่าสักนะครับ สถานที่ที่กางเต็นท์ได้นะทริปนี้เราจะไปกางเต็นท์กันนะครับทริปนี้ผมเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมนะเพราะว่าทริปที่แล้วนะครับ หลังจากที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่เกาะเสม็ดนะรู้สึกว่าอ่าติดใจนะแต่ว่าทริปนี้เดินทางคนเดียวนะ ก็มาดูกันว่าอ่าจะไปถึงเขื่อนป่าสักเนี่ยกี่โมงนะ เพราะว่าตอนนี้สายแล้วอ่าเกือบแปดโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ่าที่ลพบุรีเนี่ยจะมีอะไรให้เราเที่ยวบ้างนะครับ ก็ตามผมไปดูกันเลยครับไปไปพร้อมลุยเดินทางกันต่อครับ ลุยตอนนี้ผมก็มาถึงที่ลพบุรีแล้วนะ แวะปั๊มแล้วก็เติมน้ำมันนะ แล้วก็แพะแวะพักเหนื่อย เมื่อกี้ search Google มาเขาบอกว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะ ชื่อว่าร้านเฉลิมไทยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ แล้วก็จะไปไหนก็ค่อยว่ากันนะครับโอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ เฉลิมไทยต้มยำนะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จนะ จะพาทุกคนไปที่ภูซับเหล็กนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ได้ search ดูใน Google นะครับ เขาบอกว่าที่ลพบุรีเนี่ยมีจุดชมวิวชื่อว่าภูซับเหล็ก แล้วก็เป็นเส้นทางที่เราได้เดินขึ้นเขาไปไม่ไกลมากนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูนะว่าวิวจะประมาณไหนนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วก็โอเคไปภูซับเหล็ก แล้วก็เดี๋ยวไปจบที่เขื่อนป่าสักนะ ยังไม่รู้ว่าจะไปถึงกี่โมงนะ แต่ตอนเนี้ยแดดร้อนมาก สิบโมงแล้ว อร่อยเลยนะ ก็ที่เฉลิมไทยก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยเขามีอ่า เซียมซีให้ร่วมเล่นสนุกด้วยนะครับ ก็คือเลขเขาจะอยู่ใต้ชาม ของผมเนี่ยได้เลขสองนะ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดเสี่ยงเซียมซีนะครับ ด้านนู้นนะ ด้านหลัง ว่าดวงเราเป็นยังไงนะครับของ เนี่ยผมได้เลขสองมาก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าอ่า มันจะดวงมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าจะบอกก่อนว่าที่เนี่ยเขามีห้องแอร์ไว้บริการด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครมาลพบุรีนะก็แวะมากินกันได้นะครับที่อ่าเฉลิมไทยก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับอยู่ไม่ไกลนะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ตัวเมืองลพบุรีนะครับอยู่ตรงอ่าปางสามยอดนะครับด้านหลังผมนะ ก็ มีน้องลิงเยอะแยะเลยเดี๋ยวจะข้ามไปให้ดูนะครับ นี่นะครับผมมาถึงแล้วนะทางขึ้นภูซับเหล็กก็ เอารถจอดได้แถวๆนี้เลยนะพี่เขาบอกว่าขึ้นไปประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ทางขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่ภูซับเหล็กเนี่ย อ่าทางขึ้นจะยากไหมนะก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวก่อนนะครับ นี่นะพอดีมาเจอกับเพื่อนนะที่นี่ด้วยนะ มันออกมาก่อนนะครับมาตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วก็พอดีมานัดกันเจอกันที่ภูซับเหล็กนะครับ อ่ะลุย นี่นะทางขึ้น เปิดมาก็เป็นทางดินบันไดอย่างนี้เลยนะทุกคน อ่ะห้าร้อยเมตรจริงเปล่าไม่รู้เขาบอกว่าบนนี้กางเต็นท์ได้ด้วยแต่ว่าเราไม่ได้กางบนนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปกางกันที่เขื่อนป่าสัก โอ้ขึ้นมาแค่นี้ก็สวยแล้ว เส้นทางเดิน สบาย สู่จุด ชมวิว ภูซับเหล็ก เดินตรงไปลาดชันน้อย
นี่บอกถ้าแบบขึ้นเร็วต้องทางนี้
เหรอ เฮ้ยเราต้องไปทางนี้แล้วล่ะเพื่อน
ออกจะสบาย
อันนี้สบายใช่ป่ะแต่ไกลนี่ อันนี้ชันแต่แต่หนักใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ยเราไป
ถึงเร็วถึงเร็ว
เราไปถึงเร็วดีกว่าป่ะ โอ้โหแต่ทางแม่งน่าลื่นว่ะ เพื่อน ขึ้นมาประมาณห้าสิบเมตรเขามีบอกอีกนะว่า ไปไหม ทางลาดชันน้อย แต่เราไม่ไปนะ เราต้องไปให้สุดครับ อ๋อมันจะพาเราอ้อมมาอย่างนี้แน่เลยนะ
มันจะให้เราเหนื่อยน้อยลงไง
เนี่ยมันตัดไปทางนู้นเนี่ย แล้วไปขึ้นอย่างเงี้ย เป็นงูไง ขึ้นมาได้ประมาณร้อยกว่าเมตรทุกคน โอ้โหไม่ใช่เล่นๆดูทางดิ โอ้โห แต่เหลือไม่ไกลนะประมาณ ร้อยเมตรถ้ามาทางปกติน่าจะห้าร้อยเมตร แต่ว่า เราเลือกมาทางสั้นๆก็ประมาณสองร้อย ลุยต่อ นี่นะครับเราถึง ด้านบน ของภูซับเหล็กแล้วนะ โอ้เห็นวิวแบบ รอบเลย ถึงยังไม่รู้ เดี๋ยวดูกัน เดินประมาณยี่สิบนาที แต่แบบ เหมือนขาดใจอะแต่ขึ้นมาค่อนข้างเย็นนะลม ลมแรงแล้วก็ ไม่มีแดดข้างบนมีต้นไม้เยอะครับ เดี๋ยวพักแป๊บ ภูซับเหล็กเนี่ยเขาสามารถที่จะกางเต็นท์ได้นะก็ต้องขนอุปกรณ์ขึ้นมาเองนะสามารถกางได้อ่า แต่ละโซนก็สามารถกางได้นะจะมีโซนว่างๆอยู่นะแต่ว่าจะไม่มีห้องน้ำนะห้องน้ำจะอยู่ด้านล่าง ก็ อ่าเดินขึ้นลงประมาณห้าร้อยเมตรนะถ้าจะไปเข้าห้องน้ำทีจะมีมุมถ่ายรูปหลักๆเลยที่เขานิยมกันก็คือเป็นมุมนี้นะจะเห็นวิวภูเขาด้านหลังนะครับอารมณ์ประมาณเหมือนเมืองนอกนะ แล้วก็เดินขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาประมาณอ่ายี่สิบนาทีนะครับระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรนะก็ เอาเรื่องนะเหนื่อยเอาเรื่อง ก็ค่อยๆเดินขึ้นมาแล้วกันแล้วก็แนะนำนะครับถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่นะแล้วก็อ่า แนะนำให้เดินทางปกตินะครับไม่ต้องเดินทางที่มัน advance นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะชันตลอดทางแล้วก็ไม่มีจุดพักด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับลงไปก่อนแล้วก็จะไปต่อกันที่เขื่อนป่าสักนะครับไปเจอกันที่จุดเขื่อนป่าสักเลยนะครับไป โอเค นี่นะครับก็ประมาณนี้นะสะพาน ของกะเพราคาเฟ่ กะเพราคอฟฟี่ไม่ใช่กะเพราคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเราไปกินกะเพรากันดีกว่า น่าจะ ยังไม่มานะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปลองชิมกันโอเคเดี๋ยวเราไปกินอาหารกันแล้วก็อ่าจะไปที่เขื่อนต่อนะครับ โอเคครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ กับสะพานทางรถไฟเขื่อนป่าสักนะครับ นี่อยู่ด้านหลังผมเลย ตอนนี้ก็ บ่ายสามโมงเกือบครึ่งแล้วนะครับ วิวด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีร้านค้านะ มีร้านค้าร้านอาหารมาตั้งบริการนะครับ ใต้สะพานนะ ถ้าเกิดว่าใคร มาเที่ยวแบบ เช้าเย็นกลับหรือว่าไม่ได้เตรียมอาหารเตรียมอะไรมานะก็สามารถมากินได้นะ ส่วนใหญ่เขาจะมากันตอนเย็นนะครับที่นี่นะ โอเค เดี๋ยวให้ดูภาพมุมกว้างจากโดรนนะครับว่า วิวโดยรวมของเขื่อนป่าสักจุดกางเต็นท์จุดใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไป ไปดูเลยครับ โอเคครับ ก็เมื่อกี้อ่าเราก็บินโดรนสำรวจแล้วนะ เราได้ที่แล้ว เราจะกางกันประมาณ ตรงนี้ ซึ่งเป็นกลางๆนะ แล้วก็ คิดว่าจะไปกางกันประมาณห้าโมงนะ ตอนนี้ก็สี่โมงแล้ว แดดยังร้อนอยู่นะครับ ยังไม่มีใครมากางเต็นท์เลย แล้วเพื่อน ก็เราเตรียมเสบียงกันมาเล็กๆน้อยๆนะ เมื่อกี้ที่ไปแวะตลาดนะครับ ซื้ออ่าพวกมาม่าปลากระป๋องนะ แล้วก็ข้าว แล้วก็ไข่นะครับ มา เอาไว้กินกันเย็นนี้นะ ก็พอดีที่นี่เขามีร้านค้าด้วยก็สบายแล้ว ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเยอะนะครับ ถ้ามาที่นี่นะ ร้านค้าเขาจะมีถึงประมาณสองทุ่มสามทุ่มนะครับ ก็ ถือว่าโอเคเลย มียันมืดเลยนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เราได้จุดกางเต็นท์แล้วนะครับ ของที่นี่นะ ตอนนี้เรากางกันตรงนี้นะ เพื่อซึ่งจะได้วิวประมาณนี้นะ จะเห็นเต็นท์แล้วก็อ่าเห็นวิวทางรถไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาช่วยเพื่อนกางเต็นท์ก่อน นี่ โอเคก็เมื่อกี้เรา กางเต็นท์กันเสร็จแล้วถ่ายลงถ่ายรูปเรียบร้อย โหเหนื่อยกว่ากางเต็นท์คือหามุมถ่ายรูปนะครับทุกคน <laughs> มุมแบบนี้นะมีรถมอเตอร์ไซค์มีเต็นท์แล้วก็มีสะพานนะครับก็เป็นมุมที่ทุกคนมาก็ต้องถ่ายนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวถ่ายรูปกันบนสะพานแล้วก็มาทำกับข้าวกินกันนะนี่ก็เป็นบรรยากาศแคมป์ของเรานะครับ
ยากมาก
นี่นะเราทริปนี้เรานั่งกับพื้นนะครับง่ายๆแล้วก็ มีอาหารเล็กน้อยนะแล้วก็จากตรงนี้อยู่ไม่ไกลจากปั๊มมากนะครับสามารถออกไปเข้าห้องน้ำได้สำหรับใครที่ปวดท้องหนักหรือว่าไม่สะดวกนะผู้ยงผู้หญิงอะไรเงี้ยก็สามารถไปเข้าที่ปั๊มได้นะอยู่ไม่ไกลประมาณ โลนึงมั้งใช่ป่ะเพื่อน โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปข้างบนกันครับไปดูรูปกัน นี่นะครับเป็นวิวทางรถไฟนะ แต่ว่า ตั้งแต่เรามานี่ยังไม่เห็นรถไฟผ่านเลยเพื่อน
เห็นอยู่คันเดียว
ถ้ามีรถไฟผ่านก็โอเคเลยนะตรงนี้ เดี๋ยวเราไปหาจุดที่ไม่มีคนไม่ติดคน แล้วเราก็ถ่ายเป็นแบบ บนสะพานนี้นะแล้วก็เห็นวิว ตอนเย็นๆน่ะก็จะมีคนขึ้นมาถ่ายรูปอะไรกันเยอะนะครับบอกเลย ว่า สวยมาก ทุกคนดูวิว โอ้โห โหถ้ามีรถไฟผ่านนี่สวยเลยนะเพื่อน โอเคครับก็เรียบร้อย ไปซื้ออะไรมากินตอนนี้หนึ่งทุ่มแต่ว่าฟ้ายังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะครับ ก็ตรงนี้เป็นบรรยากาศแคมป์ของเรานะเดี๋ยวเราจะนั่งกินกันตรงนี้นะครับเฮ้ย มาได้ไงอ่ะมีไฟด้วย นี่ครับเพื่อนผมมันเตรียมไฟมา วันนี้เราสว่างไสวกันแล้ว <laughs> สว่างเหรอเนี่ย นะครับบรรยากาศแคมป์โดยรวมนะครับก็ประมาณนี้นะ กางเต็นท์กันตรงริมทางรถไฟนะครับแล้วก็ มีกางตรงนี้ไปนั่งกินกันนะครับ กับข้าวเราก็ซื้อมาเป็นอาหารแบบสำเร็จรูปนะมีไก่ย่างอะไรพวกนี้แล้วก็ส้มตำนะครับแล้วก็เราซื้อข้าวที่มินิมาร์ทมานะเดี๋ยวเราจะ มาอุ่นกินกัน นี่มีขนงานมาทำด้วยนะ สุดยอด ในที่สุดรถไฟก็มาที่ครับ เฮ้ยลิงรถไฟผ่านแล้วเว้ย มากินข้าวกันครับมา ผมจัดก่อนไม่รอแล้ว เดี๋ยวลองชิมส้มตำนะฝีมือ <coughs> ร้านแรกเลยนะถ้าเกิดว่ามาที่เขื่อนขุนด่านกันตรง สะพาน รถไฟนะก็อยู่ร้านแรกเลยมาอุดหนุนกันได้นะครับร้านพี่เขา ส้มตำนะครับ อืม แซ่บแซ่บปูปลาร้า แล้วก็เห็ดเข็มทอง ลองดูเพื่อน ดูครับชิ้นเป้งๆเลยครับ หนึ่งสองสาม อืม อืมให้ถึงห้องยังเด็ดอะเพื่อน ลองดู ทีเด็ดทีเด็ด อันนี้ มื้อที่สองมื้อเช้าก็ที่ไปกินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เนี่ยเพิ่งมาได้กินข้าวนะครับเป็นมื้อที่สองนะครับ นี่คือการอุ่นข้าวครับของชาวแคมป์ เขาอุ่นกันแบบนี้หรือเปล่าข้าวถ้วยข้าวอย่างเงี้ยข้าวเซเว่น ใส่น้ำนะแล้วมันก็คนนะ นี่นะครับเป็นกับข้าวของเรานะครับนี่มี เห็ดเข็มทองทอดไก่ทอดแล้วก็ลูกชิ้น ส้มตำแล้วก็มีข้าวสวยนะครับแล้วก็มีไข่ ก็ประมาณนี้นะมื้อเย็นมื้อดึกของเราโอเคครับเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะ
โอเคครับทุกคนเช้าแล้วตอนนี้ตีห้า ครึ่งนะครับเนี่ยเพิ่งจะตีห้าแต่ว่าสว่างเร็วมากแต่ว่าช่วงเนี้ยทางเขื่อนป่าสักน้ำเขาจะน้อยนะครับ ก็ มาเที่ยวกันได้นะ สามารถลงมา แคมปิ้งกางเต็นท์หรือใครจะมาแบบเช้าเย็นกลับก็สามารถเดินทางมาได้นะเนี่ยสามารถกางเต็นท์ได้ทั่วบริเวณเลยเพราะว่าน้ำน้อยแล้วก็ ไม่ได้มีน้ำขึ้นมาสูงนะครับสามารถกางได้ทุกที่เลยประมาณนี้แล้วเดี๋ยวจะทำอาอาหารเช้ากินกันนะครับแล้วก็ดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็เก็บของเก็บของนะเอ้ยเพื่อน ตื่นได้แล้วเพื่อนเช้าแล้วเพื่อนไม่มีเสียงตอบรับเลยทุกคน โอเคก็เดี๋ยวมันตื่นแล้วก็ว่ากันนะครับ ระหว่างรอเพื่อนทำกาแฟนะ เราก็เลยมาสรุปให้ให้ทุกคนฟังนะครับก็สำหรับการเดินทางที่มาที่นี่ก็ไม่ยากนะครับ จะหาจุดที่ลงมาตรงสะพานแบบนี้นะครับก็หาง่ายนะครับถามคนแถวนี้ก็ได้หรือว่ามาตาม Google Map ก็ได้นะครับขึ้น Google Map ไว้ที่ด้านล่างคำอธิบายคลิปนะครับ แล้วก็การเดินทางมาที่นี่นะครับง่ายมากเลยขับรถประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะครับก็ถึงแล้วมีร้านค้าบริการนะครับแต่ว่าที่เนี่ยเขาจะไม่มีห้องน้ำนะก็ แต่ว่าจะมีปั๊มอยู่ใกล้ๆนะสามารถไปเข้าห้องน้ำที่ปั๊มได้อยู่ห่างประมาณหนึ่งกิโลนะไม่ไกลมากประมาณนี้วิวก็ สวยประมาณนี้เลย แล้วก็ช่วงเนี้ยน้ำจะลงนะครับ สามารถนำรถมาแคมป์ได้แบบ ได้ทุกที่เลยนะครับ ในนี้ กางได้ทุกส่วนก็คือจะกางแบบไม่ได้ใกล้ชิดกันมากนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่มาแคมปิ้งนะ เดี๋ยวขอกินข้าวกินกาแฟก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่ง เพื่อนทำไมต้อง แท็กกาแฟท่าเท่ด้วย ทำไมต้องทำท่าแดกกาแฟท่านี้ด้วย คืออะไร
มาม่าไข่
อื
ประทังชีวิตไว้ก่อน
อประมาณนี้มื้อเช้าเราแล้วก็มีกาแฟนิดหน่อยแล้วก็มี เห็ดเข็มทองของเมื่อวานนะโอเคเดี๋ยวขอกินข้าวเช้าก่อนครับ จัมโบ้นะครับซองหนึ่งแล้วก็ มีไข่สองฟองนะ ถ้าลืมเป่านี่ฮาเลยนะ หลับไปเต็มๆมาประมาณชั่วโมงหนึ่งช่วงตีสามถึงตีสี่มั้ง โอเคนะครับก็เราเก็บของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาบอกทุกคนว่าเวลา เก็บของแล้วก็จะกลับเนี่ยอยากให้เอา ขยะที่เราเอามาออกไปด้วยนะครับเพราะว่าที่เนี่ยเขาไม่มีส่วนกลางนะก็ของผมก็มีประมาณนี้เดี๋ยวจะเอาออกไป โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดชมวิวทางด้านหลังเนี่ยเขาบอกว่ามันสวยนะจะสวยสมที่เขาบอกหรือเปล่านะครับโอเค เจอกันครับ นี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ตรงทางลงจุดชมวิวต้นตาลคู่นะครับจะเป็นทางลงไปแบบนี้นะครับมีทางดินลงไปแล้วก็สามารถขับรถลงไปได้นะ มี feel ต้นตาลคู่แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีวัวด้วยนะก็ถ่ายรูปสวยอยู่แล้วก็เป็น feel ริมเขื่อนนะครับตรงนี้ก็สามารถไปกางเต็นท์ได้เหมือนกันนะครับผมเห็นมีคนกางเต็นท์อยู่ไกลๆนะครับโอเคก็จะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวลงไปดูกันครับ โอเคนะครับตอนนี้ด้านหลังของผมก็เป็นวิวอ่าต้นตาลคู่นะครับของเขื่อนป่าสักนะก็เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะที่ขึ้นชื่อคือทางลงมาก็ค่อนข้างง่ายนะเป็นแนะนำให้เป็นรถกระบะนะครับแต่พยายามอย่าออกมานอกเส้นทางแบบพี่คนนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นแบบในคลิปเราโอเคแล้วก็เขาจะมีอ่านอกจากต้นตาลก็จะมีทุ่งหญ้าแบบนี้แล้วก็จะมีวัว มากินหญ้านะครับก็สามารถขับรถเข้าไปถ่ายใกล้ๆได้นะ ประมาณนี้แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นโซนแบบที่คนมากางเต็นท์กันครับ นี่นะก็ประมาณนี้เดี๋ยว เราจะไปหาอะไรกินกันแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด ซับสไครบ์ ช่องวัดด้วยนะครับ คลิปหน้าวัดจะพาไปเที่ยวไหนกันอีกก็จะได้ติดตามไว้แล้วก็ไม่พลาดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้นะครับบ๊ายบาย